นนก็แพะ นี่ก็แพะ นั่นก็แพะ หน้าตาแพะเหมือนกันหมด แถมรูปร่างและขนาดก็ดูไม่ต่างกัน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า แพะตัวไหนอายุเท่าไหร่กันล่ะครับ OCARE is FUN เกษตรสุดสนุกมีคำตอบ ด้วยความที่แพะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน หากไม่ได้เลี้ยงเองกับมือตั้งแต่เกิด ก็ยากที่จะรู้ได้ว่า แพะตัวไหนอายุเท่าไหร่ ยิ่งกับเกษตรกรมือใหม่หัดเลี้ยง โอกาสที่จะถูกหลอกขายแพะสาว หรือแพะอายุน้อย ทั้งๆที่เป็นแพะอายุมากแล้ว ก็อาจจะเป็นได้ครับ แต่มีวิธีง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไร ก็บอกได้เลยว่า แพะตัวไหนอายุเท่าไหร่ นั่นก็คือการดู ฟัน ฟัน ฟันนั่นเองครับ
ฟันของคนกับฟันของแพะเนี่ยค่ะ มันจะมีสิ่งที่เหมือนกันคือหน้าที่แล้วก็ชุดฟันเนาะคือมันจะมี2ชุดก็คือฟันน้ำนมกับฟันแท้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ถ้าเป็นแพะเนี่ย เขาจะมีเฉพาะฟันล่างไม่มีฟันบน แพะค่ะจะมีฟันทั้งหมด8ซี่ตั้งแต่เป็นฟันน้ำนมทั้งหมดนะคะ พออายุ1ขวบฟันจะผลัดออกไป2ซี่นะคะ แล้วพอ2ขวบก็ผลัดออกไปอีก2ซี่ นะคะ จนอายุ4ขวบอะค่ะเขาก็จะฟันผลัดเป็นฟันแท้ทั้งหมด8ซี่ แล้วพออายุประมาณ4ขวบบวกบวกขึ้นไปอะค่ะเขาก็จะเริ่มฟันเริ่มกร่อนมันก็อาจจะหลุดออกมานะคะ ซึ่งอันนี้เองเป็นหลักการง่ายๆที่เกษตรกรสามารถดูได้ว่าแพะอายุเท่าไหร่ดูจากลักษณะของฟันค่ะ ถ้าดูจากตัวนี้เองอะค่ะ ถ้าลองเปิดปากดูนะคะ กำลังเคี้ยวใบไม้พอดีเลย ขอดูฟันหน่อย <laughs> อันนี้ค่ะ จะเห็นว่าจะมีฟันลักษณะเล็ก เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งหมดจะมีทั้งหมด8ซี่นะคะ ตัวนี้เองเนี่ยยังไม่ผลัดฟันเลย อายุตัวนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ7เดือนนะคะ ที่บอกได้ชัดเจนว่า7เดือนอะเพราะว่า1คือเรารู้ประวัติว่าเขาคลอดเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นแพะที่มีการทำพันธุ์ประวัติ แล้วก็แพะที่ยังไม่มีการผลัดฟันแบบนี้ค่ะ อย่างที่เราเห็นไปตะกี้คือจะเป็นแพะที่อายุยังไม่ถึง1ปีนะคะ มันก็เลยยังจะไม่มีการผลัดฟันเกิดขึ้นค่ะ อันนี้นะคะจะเห็นฟันซี่ใหญ่ทั้งหมด1 2 3 4 ซี่นะคะ ก็คือ2คู่แล้วจะเห็นฟันเล็กๆข้างในเนี่ยค่ะ เหลืออยู่อีก2ซี่นะคะ ตัวนี้ค่ะถ้ารวมๆก็คือจะมีการผลัดฟันไปแล้วทั้งหมด2คู่ นั่นก็คือ4ซี่ ก็คืออายุประมาณ2ขวบค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่ามีฟันซี่ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 โอ้ ตัวนี้เหลืออยู่ 6 ซี่ แปลว่ามีการผลัดฟันออกไปแล้วนะคะ ใบประวัติที่เรามีคือเขาอายุประมาณ 5 ขวบค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ
การทราบอายุที่แท้จริงของแพะไม่เพียงทำให้เราจัดการอาหารให้กับแพะวัยนั้นๆได้อย่างเหมาะสม แต่ยังสำคัญเป็นอย่างมากกับการจัดการด้านระบบสืบพันธุ์ของแพะ โดยเฉพาะกับแพะแม่พันธุ์ที่จะเป็นอนาคตของฟาร์มต่อไปนั่นเองครับ ติดตามความรู้สนุกๆด้านการเกษตร ปศุสัตว์ การแปรรูป และเทคโนโลยีการเกษตรได้ทางช่องสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Channel และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พบกับ OCARE is FUN เกษตรสุดสนุก สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในตอนหน้านะครับ